ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะได้มีการมอบนโยบายการปฏิบัติงานให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านตามนโยบายของรัฐ เพื่อเป็นสิทธิภาพนะคะในการที่จะดูแลชุมชน พร้อมกับเน้นย้ำเรื่องของภัยแล้งนะคะให้ร่วมมือกันในการบริหารจัดการน้ำร่วมกันค่ะ นางนิสากรวิสิตสรอัตผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะได้กล่าวนะคะว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นกลไกสำคัญของรัฐที่จะปฏิบัติงานอยู่ในพื้นที่มีความผูกพันใกล้ชิดเข้าใจสภาพของวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนแล้วก็สภาพพื้นที่ได้ดีที่สุดอันจะเป็นการนำไปสู่การให้ความช่วยเหลือและการแก้ไขปัญหาในชุมชนได้ถูกจุดตรงตามเป้าหมายและจากสภาพการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันค่ะทั้งด้านสังคมเศรษฐกิจและการเมืองนะคะจึงมีความจำเป็นที่จะต้องให้ความรู้แล้วก็ปรับเปลี่ยนกระบวนการ ทิศทางในการทำงานของกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อที่จะให้มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหาต่างๆมีจิตสำนึกแล้วก็มีทัศนคติที่ดีค่ะนอกจากนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงค่ะจะได้มีการเน้นย้ำกำนันผู้ใหญ่บ้านในเรื่องของภัยแล้งด้วยนะคะว่าขณะนี้พื้นที่ของจังหวัดพัทลุงเข้าสู่หน้าแล้งและพื้นที่ของอำเภอเมืองพัทลุงค่ะเป็นพื้นที่ที่ทำนาข้าวมากที่สุดอาจทำให้เกิดปัญหาการขาดแคลนน้ำแหล่งน้ำต่างๆก็ลดลงอย่างรวดเร็วดังนั้นค่ะขอให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมกันบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพในส่วนของทางราชการนะคะพื้นที่ไหนขาดน้ำทางการเกษตรค่ะก็จะมีการสนับสนุนเครื่องสูบน้ำจัดการหาแหล่งน้ำให้พอเพียงให้เพียงพอแล้วก็ขอให้เกษตรกรค่ะฟังคำแนะนำจากชลประทานจังหวัดพัทลุงในเรื่องของการใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยค่ะ